สวัสดีค่ะ ดิฉันน้ำผึ้งถิ่นศิลคุณค่ะ เป็นประธานโครงการปรับปรุงร้านหมูสดไก่สด ตลาดแสมขาวนะคะ หมู่ที่สาม ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จุดเริ่มต้นคือเรามองว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนชาวประมงนะคะ แล้วก็นิยมจะทำอาหารให้ลูกเรือไปรับประทานกัน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะต้องใช้เนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ที่สดๆ แล้วก็ต้องมีคุณภาพด้วย แล้วก็ใช้ในปริมาณมากด้วยนะคะ แต่ว่าชุมชนของเราเนี่ยมันห่างจากตลาดอย่างน้อยประมาณ สิบ กิโล ทำให้ หมูหรือไก่ที่คุณแม่บ้านซื้อมาส่วนใหญ่อะแช่อาจจะไม่ถึงทำให้มีกลิ่น แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนในชุมชนของเรา โดยเราซื้อแฟรนไชส์มาจาก ซี พี Pork Shop ค่ะ
และอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากได้กองทุนนี้มาช่วยสนับสนุนในตอนนั้นก็คือ ผู้นำครอบครัวของสมาชิกอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมีอาชีพประมงเป็นหลัก และประสบปัญหาทางด้านกฎหมายประมงทำให้รายได้ไม่พอเพียงกับค่าใช้จ่าย เราเริ่มทำสัญญาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ระยะเวลาในการผ่อนชำระก็เป็นรายเดือนทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือน รวมเป็นยอดเงินทั้งหมด สองแสนสองร้อยสิบเจ็ด บาท ชำระตรงเวลาแล้วก็ครบหมดแล้วค่ะ นำมารวมกับเงินกองทุนของกลุ่มจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในร้าน และอีกส่วนหนึ่งไว้หมุนเวียนซื้อของสดเข้าร้านเพื่อจำหน่ายค่ะสำหรับในการเริ่มต้นกิจการจากที่เราได้ศึกษาดูข้อมูลแฟรนไชส์ทุกประเภทแล้วนะคะ เราพบว่า ซี พี Pork Shop เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ตรงกว่า เพราะมีการสอนเทคนิค การเก็บเนื้อ การชำแหละ การดูแลรักษา แล้วก็การ support ทางการตลาดด้วย สำหรับอุปสรรคปัญหาก็มีมากอยู่ค่ะ เมื่อดำเนินกิจการไปได้สักระยะ เราก็เจอปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บวกกับเจ้าของที่ดินเนี่ยต้องการให้ร้านย้ายออกไปจากพื้นที่ที่เช่าอยู่อย่างกระทันหัน เราจึงจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ในร้านของชำในละแวกใกล้เคียงกันนะคะ จากนั้นก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ โดยการนำของสดมาปรุงขายเป็นพร้อมทาน ทำในร้านเนี่ยให้เป็นลักษณะของ bistro เล็กๆ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ ในร้านของชำด้วย และเพิ่มมูลค่าทางการตลาดด้วย online marketing ค่ะ ซึ่งในช่วงนั้นเป็นการ shutdown ประเทศ สินค้าแช่แข็งและ online marketing จึงสำคัญมาก ทำให้เราได้มีโอกาสสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนใหม่ขึ้นมานั่นก็คือปลาสลิดพรีเมียมคุณท่าน เป็นสินค้าโอท็อปของสองคลอง และตอนนี้กำลังฟอร์มแผนการตลาดสำหรับหอยแมลงภู่สองคลองค่ะ เพราะที่ตำบลสองคลองนี้เป็นแหล่งเลี้ยงหอยแมลงภู่ที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของภาคตะวันออกเลยนะคะ เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าอำเภอบางปะกงมีแหล่งหอยแมลงภู่ที่เดียวในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ผลสำเร็จในเชิงปริมาณนะคะ เรามีผลกำไรเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเชิงคุณภาพชุมชนได้บริโภคเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพสะอาด แล้วก็มีมาตรฐานค่ะ และในอนาคตเรามีแผนที่จะทำแพลตฟอร์มสำหรับสินค้าอาหารทะเลพื้นบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มต้นแล้วชื่อว่าผึ้งสมบูรณ์กำลังอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์แล้วก็ทดลองตลาดค่ะ โดยจะเน้นเป็นการขายของชุมชนชาวทะเลออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ นี่คือการเติบโตและการต่อยอดจากกิจการร้านหมูสดไก่สด ที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสองคลอง และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางปะกง ได้สนับสนุนมาตั้งแต่เริ่ม ถึงแม้ว่าปีนี้ทั้งกลุ่มจะไม่ได้รับเงินหมุนเวียนนั้นแล้ว เราก็ยังดำเนินกิจการต่อไป แล้วก็พยายามทำให้ประสบความสำเร็จ ยังไงแล้วเราก็ขอเพียงกำลังใจคำแนะนำในการดำเนินงานต่อไปนะคะ ท่านสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่แอดไลน์ในร้านค้าผึ้งสมบูรณ์ของเราไว้อัปเดตสินค้าแล้วก็ความก้าวหน้ากันนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ